สวัสดีครับผมธนัทโพทะเลครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดเจ้าอามครับ ประวัติความเป็นมาของวัดเจ้าอามนั้นน่าสนใจมากครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเจ้าอามจะมีอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยครับ วัดเจ้าอามนั้นสร้างขึ้นสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างวัดเจ้าอามขึ้น เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลให้กับพระสนมอาม และทรงสร้างวัดนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2322 ครับ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระนามวัดนี้ว่าวัดเจ้าอาม พอเรามาถึงวัดเจ้าอามนะครับ จุดแรกที่เราควรมากราบสักการะคือวิหารหลวงพ่อโต องค์หลวงพ่อโตนั้นสร้างด้วยศิลาแดง และมีชื่อเต็มว่าพระพุทธศิลามหามงคลลาภผลภูลทวี ในวิหารนี้นอกจากหลวงพ่อโตแล้ว ยังมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้เรากราบสักการะด้วยนะครับ ท่านใดที่มากราบสักการะองค์หลวงพ่อโต ก็มักจะสมหวังดั่งพรที่ขอไว้ครับ หลังจากที่เรากราบสักการะองค์หลวงพ่อโตเสร็จ ให้เรามากราบองค์หลวงพ่อสำเร็จในอุโบสถกันด้วยนะครับ องค์หลวงพ่อสำเร็จเป็นพระพุทธรูปที่มีศิลปะตอนปลายของกรุงศรีอยุธยา ผสมผสานกับต้นรัตนโกสินทร์นะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแล้ว ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าลานเทพ เป็นที่ประดิษฐานของเทพศักดิ์สิทธิ์ พอเรามาถึงลานเทพจุดแรกที่ผมแนะนำนะครับ ให้เรามากราบสักการะพระเสาร์ทรงเสือ ของไหว้พระเสาร์จะมี10อย่างนะครับ ตามกำลังของพระเสาร์ ธูป10ดอกดอกไม้ท่านใดที่ไม่ได้เตรียมมา ทางวัดมีจัดไว้ให้ครับ ถัดมาด้านซ้ายของพระเสาร์นะครับ จะพบกับเทพบุตรนาคราช หรือชื่อเต็มของท่านก็คือองค์วิรูปักโข อธิบดีแห่งนาคราชนะครับ ท่านใดที่จะมาขอในเรื่องเมตตาค้าขายร่ำรวยความโชคดี ก็อย่าลืมมากราบสักการะขอพรองค์เทพบุตรนาคราชกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ศรัทธาพญานาคอยู่แล้ว ผมแนะนำให้มากราบสักการะองค์วิรูปักโข องค์ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ ถัดจากองค์วิรูปักโขก็จะพบกับบุ๋มบ้าหยา หรือพระสังกระจายนะครับ ท่านใดที่ชอบขอโชคขอลาภมีกินไม่มีอด องค์นี้ถูกใจแน่นอนครับ ครับ ส่วนองค์ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับ พระองค์ท่านเป็นพระที่อยู่ทางทิเบตทางประเทศจีนครับ ชื่อเต็มของท่านก็คือพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้านะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตพระหัตถ์ซ้ายท่านถือหม้อยา พระหัตถ์ขวาถือใบออร่าเป็นยาทางทิเบตนะครับ ท่านใดสุขภาพไม่ดีก็มาขอพรกับพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้ากันได้เลยนะครับ ครับ เรายังอยู่กันที่ลานเทพนะครับ จุดนี้ที่ท่านผู้ชมเห็น ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ท่านใดที่มากราบสักการะจุดนี้ให้ถวายบังคมนะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปกราบพระปรางที่บรรจุอัฐิของพระสนมอามด้วยนะครับ นอกจากอัฐิพระสนมอามแล้ว สมัยนั้น จอมพลประภาสจารุเสถียรยังได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากจังหวัดเชียงใหม่ มาบรรจุไว้ที่พระปรางนี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ตั้งใจที่จะมาทำบุญกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเจ้าอาม วัดเจ้าอามอยู่ถนนบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ฝั่งธนบุรีนะครับ ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราจะพบกับสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไร สวัสดีครับ